ครูจะสอนเรื่องเศษส่วนนะคะ ทีนี้นักเรียนต้องทำความเข้าใจเศษกับส่วนก่อน เอ๊ะ เศษกับส่วนคืออะไรนะ บางคนก็ เอ๊ะ ไม่เข้าใจเลยค่ะคุณครู เศษส่วนคืออะไร เศษส่วนคือแบบนี้ค่ะ สมมติ อ่า ครูเขียนว่า ห้า อย่างนี้ที่ครูเขียน มันอ่านว่าเศษห้าส่วนสิบเอ็ดค่ะ ตัวบนค่ะคือเศษนะคะ ตัวล่างค่ะคือส่วนนะคะ เลยอ่านว่าอะไรนะ อ่านว่าเศษห้าส่วนสิบเอ็ดค่ะ โอเคไหม ทีนี้อันเนี้ยก็คือเศษส่วนปกติ แต่ถ้าเป็นแบบนี้ สิบสามส่วนห้า แบบนี้ก็อ่านว่าอะไรเอ่ย อ่านว่าเศษสิบสามส่วนห้า แต่อันนี้เขาเรียกว่าเศษเกิน เนาะ เศษเกิน เพราะทำไมถึงเศษเกิน เพราะว่าตัวบนมากกว่าตัวล่างนะคะ อีกแบบหนึ่ง อีกแบบหนึ่งถ้าหนูเจอแบบนี้ อันนี้คืออะไร อันนี้เขาเรียกว่าจำนวนคะค่ะ จอนอคือจำนวนคะนะคะ โอเคไหมอ่ะ ทีนี้มาดูการเปรียบเทียบเศษส่วนข้อแรกเลย ข้อแรกเขาให้เปรียบเทียบเศษสองส่วนห้ากับเศษเก้าส่วนห้า ทีนี้ในกรณีที่นักเรียนคะ เอ่อ ในกรณีที่ เอ่อ ตัวล่างเท่ากันหรือตัวส่วนเท่ากันเนี่ย ก็คือตัวล่างตรงนี้เท่ากัน ให้เราไปดูที่ตัวบนค่ะ ตัวบนก็ตามหลักปกติเลย อันตัวไหนมากกว่าก็มีค่ามากกว่า โอเคไหม อย่างข้อนี้ค่ะนักเรียน ข้อนี้แน่นอนค่ะ ตัวล่างเท่ากันถูกไหมอ่าเดี๋ยวลบก่อน ส่วน ส่วนห้าเท่ากันถูกไหมคะ ส่วนห้าเท่ากัน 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 นั้นเราต้องไปดูตัวบน ตัวบนสองกับเก้า ดังนั้นสองกับเก้าอะไรมากกว่ากันคะ เก้ามากกว่า เพราะนั้นใส่เครื่องหมายน้อยกว่าค่ะ เศษสองส่วนห้าต้องน้อยกว่าเก้าส่วนห้า แบบนี้ ต่อไปไปดูอีกข้อหนึ่งลูก ข้อนี้เหมือนกัน ตัวส่วนเท่ากันคือส่วน ส่วนอะไรคะ ส่วนเจ็ดเห็นไหม ส่วนเจ็ดเท่ากัน ส่วนเท่ากันไปดูที่เศษตัวบนค่ะ ทีนี้มันแตกต่างจากข้อเมื่อกี้ ตรงที่ว่าข้อนี้ค่ะ ค่าเห็นไหมว่ามันติดลบ ทีนี้ค่าติดลบจะตรงกันข้ามกับตัวแรก ค่าติดลบยิ่งตัวเลขมาก ค่าก็ยิ่งมีค่าน้อย เอาไหม เขียนให้ ยิ่งติดลบมาก ค่าทำไมคะ ค่าก็ยิ่งน้อย ค่ายิ่งน้อยมาก โอเคไหม ยิ่งติดลบมาก ค่าก็ยิ่งทำไม ค่าก็ยิ่งน้อยมาก เพราะฉะนั้นตรงนี้ในกรณีที่เป็นส่วนเท่ากันก็คือส่วนเจ็ดเท่ากันแล้ว เราย้อนขึ้นไปดูตัวเศษตัวบน ลบสามกับลบห้า ลบห้าติดลบมากกว่า ดังนั้นลบห้าจึงน้อยกว่าลบสามค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ใส่เครื่องหมายมากกว่าค่ะ ต่อไปค่ะ ไปดูแบบนี้มั่ง อ่า ไปดูแบบนี้ ข้อนี้ค่ะ เศษยี่สิบห้าส่วนสิบสองกับฝั่งนี้คือจำนวนอะไรลูก สอง เขาอ่านว่า สองเศษสามส่วนสิบสองนะ คืออันนี้คือจำนวนค่ะ ทีนี้การที่เราจะเปรียบเทียบเศษส่วนได้ เราต้องแปลงเปลี่ยนจำนวนคะตรงนี้ เปลี่ยนจำนวนคะตรงนี้ค่ะ เปลี่ยนให้เป็นเศษส่วนปกติก่อนนะ ให้กลายเป็นเศษส่วนปกตินะ อ่ะ ทีนี้ ทีนี้ ทีนี้วิธีการเปลี่ยน ไปดูวิธีการเปลี่ยนกัน บางคน อุ๊ย หนู หนูเคยเปลี่ยนได้แต่หนูจำไม่ได้แล้วค่ะ วิธีการเปลี่ยนนะ อ่ะ จำไว้ จำนวนคะ วิธีการเปลี่ยน จำนวนคะเป็นเศษส่วนปกติ ทำไงลูก ทำไง วิธีการก็คือ วิธีการก็คือ ให้เราจับตัว ตัวล่างก็คือตัวเศษ ตัวส่วน ตัวส่วนก็คือ สิบสอง เนี่ย คูณกลาง สิบสอง คูณกลางก็คือล่าง คูณบน ไม่ใช่ ล่าง คูณกลางค่ะ แล้วก็ล่างคูณกลางก่อนนะ แล้วให้บวกด้วยบน เอาเป็นอย่างนี้ดีกว่า ล่าง เป็นตัวส่วนดีกว่า ส่วนคูณกลางบวกด้วยเศษเนาะ แล้วหารด้วยส่วนไหม เพราะฉะนั้นข้อนี้เลยจะได้เท่าไหร่ลูก ก็เลยได้ว่า สิบสอง คูณสอง บวกสามส่วนสิบสอง เพราะนั้น สิบสอง สิบสอง เป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ก็เลยได้ ยี่สิบเจ็ด ส่วนสิบสอง แบบนี้ โอเคไหม เพราะฉะนั้นอันนี้ครูก็เลยเปลี่ยนนะจ๊ะ ครูก็ขอเขียนข้างๆแล้วกันที่เปลี่ยนมาคือได้เท่าไหร่ เปลี่ยนมาแล้วได้ ยี่สิบเจ็ด ส่วน สิบสอง หนูก็เปรียบเทียบเลย ใส่เครื่องหมายอะไรเอ่ย อันนี้ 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 อันนี้ส่วนเท่ากันเป็นส่วนสิบสองเท่ากันถูกไหม เออ ทีนี้ให้ไปดูตัวบน ตัวนี้เป็น ยี่สิบห้า ตัวนี้เป็น ยี่สิบเจ็ด เพราะฉะนั้นไม่ติด เพราะฉะนั้น ยี่สิบห้า มีค่าน้อยกว่า ยี่สิบเจ็ด เราเลยใส่เครื่องหมายอะไรคะ น้อยกว่านะ โอเค ก็คือ ยี่สิบห้า เศษ ยี่สิบห้า ส่วน สิบสอง น้อยกว่าเศษ ยี่สิบเจ็ด ส่วน สิบสอง นะคะ โอเค ทีนี้มาดูข้อนี้บ้าง อ่ะ ข้อนี้หนูต้องเปลี่ยนจำนวนค่าสองตัวนี้ ให้กลายเป็นเศษส่วนปกติก่อน เพราะฉะนั้นตัวนี้ครูก็จะเปลี่ยน มันก็จะได้เท่าไหร่ สี่ คูณหนึ่ง บวกสามส่วนด้วยอะไร ส่วนด้วยสี่ เพราะนั้นได้เท่ากับเท่าไหร่ สี่หนึ่งสี่ สี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดส่วนสี่ตัวนี้ เห็นไหม ส่วนตัวนี้ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ ตัวนี้ สองคูณหนึ่งบวกด้วยหนึ่งส่วนสองเหมือนเดิม ก็จะเท่ากับสองหนึ่งสองเป็นสามส่วนสอง เห็นไหม เพราะฉะนั้นเปลี่ยนตรงนี้เลย อ่ะ ตัวนี้คิดมาได้เจ็ดส่วนสี่ ตัวนี้คิดมาได้สามส่วนสอง ก็เอามาเปรียบเทียบกัน อืม แต่ข้อนี้ค่ะ คิดออกมาแล้วดัน ส่วนตัวล่างไม่ได้เท่ากันเลย เอาอย่างเงี้ย แค่เนี่ยเห็นไหม อันนี้เป็นส่วนสี่ อันนี้เป็นส่วน สอง เพราะนั้นส่วนตัวนี้ตอนนี้ไม่เท่ากัน ดังนั้นหนูต้องทำส่วนให้เท่ากัน ต้องเอาสี่กับสองไปหาคอรนอค่ะ ในกรณีที่ตัวส่วนไม่เท่ากันเนาะ เราต้องหาคอรนอของตัวส่วน ก็คือสี่กับสอง วิธีการหาคอรนอก็คือจับตัวเลขอะไรก็ได้ มาหาร สี่กับสองให้ลงตัว ทีนี้ ถ้ามันลงตัวพร้อมกันสองตัวเลยก็หารเอาก่อน ลงตัวสองตัวหารก่อนเลย แต่ถ้ามันไม่ลงตัว ทั้งสองตัวเราก็จับหารทีละตัว เพราะฉะนั้นข้อนี้สี่กับสองมันมีตัวเลขหนึ่งตัวค่ะ ที่มันหารสี่ลงตัวและหารสองลงตัวก็คือเลข สอง เพราะฉะนั้นสองอะไรได้สี่ สอง สอง สี่ สอง หนึ่ง สอง เราต้องหารไปจนตัวล่างสุดเนี่ยเป็นหนึ่งทั้งคู่ ตัวนี้สองกับหนึ่ง มันมี สองอะไรหารลงตัวล่ะ จะเหลือสองอย่างเดียวเนาะ จะเหลือตัวนี้อย่างเดียวที่ยังไม่เป็นหนึ่ง ถูกไหม เพราะนั้นเอาสองหาร ก็สองหาร สองได้หนึ่งครั้ง ทีนี้ตัวหนึ่งมันเป็นหนึ่งแล้วชักลงมาเลยเรียบร้อย เป็นหนึ่งทั้งคู่แล้วตรงนี้ นะคะ ทีนี้คอรนอ คอรนอคือการคูณกันเป็นตัว L เพราะนั้นอันนี้ก็จะกลายเป็นตรงนี้ค่ะ ตัว L จับมันคูณกัน แบบนี้ เพราะนั้นคอรนอ เลยเท่ากับอะไรคะ สองคูณสองคูณหนึ่งคูณหนึ่ง เพราะนั้นคอรนอก็คือสี่ เป้าหมายของหนู หนูต้องทำ หนูต้องทำส่วนให้เป็นสี่ เพราะฉะนั้นตอนนี้ อีตัวนี้ส่วนสี่แล้วค่ะ เหลือตัวนี้ สอง เรายึดตัวล่างเป็นหลักนะ เรายึด เรายึดส่วนเป็นหลัก ส่วนสอง ส่วนสองคูณอะไรได้สี่ ต้องคูณสองค่ะ ทีนี้คูณสองต้องคูณทั้งเศษและ ส่วนค่ะ โอเคไหม อ่ะ คูณทั้งเศษและส่วน เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นก็คูณเลย ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ นะตัวนี้จากเศษส่วนสี่ ขอเอามาเขียนตรงนี้นะปึ๊บ ก็จะกลายเป็น ฝั่งนี้เป็นเจ็ดส่วนสี่เหมือนเดิมถูกไหมอันนี้ปึ๊บ อันนี้สามคูณสองเป็นหก สองคูณสองเป็นสี่เพราะนั้นส่วนเท่ากันแล้วค่ะพอส่วนเท่ากันแล้วทำไงลูกเปรียบเทียบได้เลย เปรียบเทียบได้เลยลูก อ่ะ เจ็ดกับหกอันไหนมากกว่ากันเจ็ดมากกว่าเพราะนั้นใส่เครื่องหมายมากกว่าค่ะเรียบร้อย อ่ะข้อต่อไป ข้อนี้ติดลบจ้ะ ติดลบแล้วตัว ส่วนตัวล่างก็คือไม่เท่ากันก็คือเป็นสามกับสองไม่เท่ากันเพราะนั้นอันดับแรกเลยหนูจะต้องทำตัว ส่วนให้เท่ากันก่อนเนาะทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนเราก็เอาอะไรไปหาคอรนอ อืมเราต้องเอาสามกับสองหาคอรนอก่อน หาคอรนอตัวส่วนเนาะ เพราะฉะนั้นสามกับสองมีเลขอะไรหารมาลงตัวทั้งสามทั้งสองไหม ไม่มี ลองท่องสูตรคูณสิไม่มีหรอกลองหารไม่มีเพราะฉะนั้นก็เลยต้องลองหารทีละตัวครูก็เริ่มจากสามก่อน ครูจับสามหารสามก่อนสามหนึ่งสาม สามหารสองไม่ได้ติดสองไว้ดึงชักลงมา เซตตรงนี้ได้หนึ่งและตัวแรกเพราะนั้นครูอยากทำให้สองเป็นหนึ่งสองอะไรหารลงตัวก็สอง หนึ่งนี่ชักลงมาสองอะไรได้สองสองหนึ่งสองเพราะนั้นเป็นหนึ่งทั้งคู่แล้ว พอหนึ่งเป็นหนึ่งทั้งคู่แล้วครูคูณเป็นตัว L เลย อืม ดังนั้นคอรนอ ก็จะเท่ากับอะไรลูก สามคูณสองคูณหนึ่งคูณหนึ่ง ก็เท่ากับเท่าไหร่ สามสองเป็นหก ก็เลยได้หกเพราะฉะนั้นหกก็คือหมายความว่าเราต้องทำสามตรงนี้ให้กลายเป็นหก สองตรงนี้ก็ให้กลายเป็นหก นะคะเพราะฉะนั้นคูณอะไรเอ่ยถึงจะได้หก สามคูณสองได้หกถูกไหมก็คูณทั้งเศษและส่วนอันนี้ก็คูณทั้งเศษและส่วน นะส่วนฝั่งนี้เป็นสอง สองคูณสามต้องได้หก อันนี้คูณสามก็ต้องคูณทั้งบนและล่างนะทั้งเศษและส่วน ก็จะเกิดอัตราส่วนใหม่เอ้ยก็เกิดเศษส่วนใหม่ ลบห้าคูณสองก็กลายเป็นลบสิบ สามคูณสองเป็นหก ลบหนึ่งคูณสามก็ได้ลบสาม สามคูณสองคูณสามก็เป็นหก ถูกไหม อ่ะ เพราะนั้นเปรียบเทียบได้เลย ทีนี้มันติดลบ ยิ่งติดลบมากค่าก็ยิ่งน้อย เพราะฉะนั้นข้อนี้ลบสิบจึงน้อยกว่าลบสาม ก็ใส่เครื่องหมายน้อยกว่าเลยค่ะ โอเคนะ อ่ะ ผ่านนะคะ เรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนเนาะ ไปดูต่อไป มาดูการบวกลบเศษส่วนมั่ง นะคะ เริ่มจากการบวกเลยลูก ทีนี้การบวกนักเรียนดู อ่ะ ดูการบวก การบวกเศษส่วน จำไว้เราจะบวกลบเศษส่วนได้นั้น สิ่งสำคัญเลยคือเราต้องทำตัว ส่วน ให้เท่ากัน ตัวส่วนคือตัวไหน คือตัวล่าง เราต้องทำตัวล่างให้ทำไมกันลูก เท่ากัน ตอนนี้ตัวล่างเท่ากันหรือยัง อ่า ข้อนี้ส่วนห้าเท่ากันแล้ว ถ้าตัวล่างเท่ากันแล้วเราสามารถจับตัวเศษหรือตัวบนบวกกันได้เลย ก็คือสามบวกสองส่วน ด้วยตัวเดิมก็คือห้า เพราะนั้นสามบวกสองเป็นห้า ห้าส่วนห้าเราสามารถตัดทอนได้ค่ะ ห้าหารห้าได้ห้าหนึ่งห้า ห้าหนึ่งห้า เพราะฉะนั้นห้าก็จะได้หนึ่งส่วนหนึ่ง หนึ่งส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งเขาไม่เขียน ก็เลยเหลือหนึ่งแบบนี้ เขาจะลดรูปมันนะ ซ่อนมันไว้ มันจะไม่ปรากฏตัว ต่อไปข้อต่อไปข้อนี้ อืม เจ็ดส่วนสิบบวกสองส่วนสิบ อ่ะ ตัว ส่วนทำไมกันเท่ากัน เพราะนั้นจับตัวเศษหรือตัวบนบวกกันได้เลย ก็เจ็ดบวกสองส่วนด้วยตัวเดิมก็คือสิบได้เลย เพราะนั้นเจ็ดบวกสองเป็นเท่าไหร่ เก้าส่วนสิบ เก้าส่วนสิบตัดทอนได้ไหม มีตัวเลขไหน ที่หารเก้าและหารสิบได้ลงตัวทั้งคู่ ลงตัวทั้งคู่หรือลงตัวพร้อมกัน มีไหม ลองสูตรคูณดิ อ่ะ สามมันหารเก้าลงตัว อ่ะ สามหนึ่งสาม สามสองสาม สามเก้า สามสี่สิบสอง แต่สามมันหารสิบไม่ลงตัว สองมันหารสิบลงตัว แต่สองมันหารเก้าไม่ลงตัว ห้าหารสิบลงตัว แต่ห้าหารเก้าไม่ลงตัว เพราะฉะนั้นไม่มี ในเมื่อไม่มีสามารถตอบได้เลยเป็นเก้าส่วนสิบค่ะ นะ อ่ะ อันนี้กรณีที่ส่วนมันเท่ากัน ไปดูส่วนไม่เท่ากันมั่ง ส่วนไม่เท่ากัน เราก็ต้องทำส่วนให้ทำไมกัน เท่ากัน นะคะ อย่างข้อนี้ เป็นส่วนสามกับส่วนเจ็ดถูกไหม เป็นสามกับเจ็ด สามกับเจ็ดเราต้องทำส่วนให้เท่ากัน โดยการเอาสามกับเจ็ดไปหาคอรนอ ทำส่วนให้เท่ากัน เนาะ โดยหา คอรนอ ก็ข้อนี้ก็เป็นสามกับเจ็ดถูกไหม ก็คิดสามกับเจ็ดมีตัวเลขใดหาอ่ะหารสามลงตัวหารเจ็ดลงตัวได้พร้อมกันเลยทั้งคู่เลยไม่มีเพราะนั้นก็หารทีละตัว เริ่มจากเอาสามหารสามก่อนสามหนึ่งสามเจ็ดสามหารเจ็ดไม่ลงตัวก็ดึงเจ็ดลงมา แล้วก็ค่อยเอาเจ็ดหาร นี่เหลือหนึ่งแล้วดึงชักลงมาเลยเจ็ดอะไรได้เจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดเพราะนั้นได้หนึ่งทั้งคู่แล้ว คูณเป็นตัว L อันนี้เราก็จะจับตรงนี้คูณกัน อ่ะ ก็เลยจะได้เท่าไหร่ลูก จะได้สามคูณเจ็ดคูณหนึ่งคูณหนึ่งเพราะนั้นคอรนอเราเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดได้ยี่สิบเอ็ดเป้าหมายก็คือต้องทำส่วนตัวล่างให้เป็นเท่าไหร่เป็นยี่สิบเอ็ดเพราะนั้นจับอะไรคูณ ก็จะได้อะไรลูกสองส่วนสามสามอะไรได้ยี่สิบเอ็ดสามเจ็ดก็เลยต้องคูณเจ็ดทั้งเศษและส่วน อืม บวกกับสามส่วนเจ็ดเจ็ดคูณอะไรได้ยี่สิบเอ็ดเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดเพราะนั้นคูณสามทั้งเศษและส่วน ก็จะได้เศษส่วนตัวใหม่ก็คือเจ็ดสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสิบสี่สิบสี่ส่วนยี่สิบเอ็ดบวกกับสามสามเก้าเก้าส่วนยี่สิบเอ็ดนั้นตัวล่างเท่ากันแล้วก็คือตัวเศษเอ้ยคือตัวส่วนเท่ากันแล้วเพราะนั้นตัวส่วนเท่ากันจับมาบวกกันได้เลยสิบสี่บวกเก้าส่วนด้วยยี่สิบเอ็ดนั้นสิบสี่บวกเก้าได้เท่าไหร่ลูกได้เท่าไหร่เร็วได้เท่าไหร่ยี่สิบสามจ้ะยี่สิบสามส่วนยี่สิบเอ็ดทีนี้ยี่สิบสามส่วนยี่สิบเอ็ดมันดันเป็นเศษเกินจำไว้นะถ้าทำออกมาแล้วเป็นเศษเกินถ้าหนูไปดูช้อยแล้วมีคำตอบหนูสามารถตอบได้เลยแต่ถ้าหนูไปดูช้อยไม่มีคำตอบข้อนี้หนูต้องทำเศษเกินให้เป็นจำนวนคะนะอย่างข้อนี้อ่าอย่างข้ออื่นคือข้อนี้เก้าส่วนสิบ เก้าส่วนสิบตรงนี้มันเป็นเศษส่วนปกติแล้ว ไม่ต้องทำเป็นเศษเกินถูกไหม เออ ตอบได้เลย เพราะเศษส่วนปกติก็คือตัวบนจะน้อยกว่าตัวล่างนะ แต่ในกรณีนี้ ตัวบนมากกว่าตัวล่างแบบนี้เขาเรียกว่าเศษเกิน ถูกไหม หนูอาจจะต้องทำเศษเกินให้เป็นจำนวนคะ ถ้าช้อยไม่มี วิธีการทำเศษเกินเป็นจำนวนคะคือทำยังไงคะ จับ ยี่สิบเอ็ด หารกับ ยี่สิบสาม จับเศษหารส่วน เอาเศษหารส่วน ถูกไหม อ่ะ เอาเศษหารส่วนดังนั้นข้อนี้เอา ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด กี่ครั้งได้ ยี่สิบสาม ได้เพียงหนึ่งครั้งก็ใส่ไปเลยหนึ่ง ไว้ตรงกลาง เหลือเศษเท่าไหร่ อ่า เอาเมื่อกี้ได้ ยี่สิบสาม เอ่อ ยี่สิบเอ็ด หนึ่งครั้งได้ ยี่สิบสาม เพราะนั้นได้เศษหนึ่ง เพราะนั้นมันได้ ยี่สิบเอ็ด ก็ต้องเอาตัวบนอ่ะ ยี่สิบสาม ลบ ยี่สิบเอ็ด ถูกไหม เหลือเศษเท่าไหร่ เศษสอง เพราะนั้นสองไว้ตัวบน แล้วตามด้วยส่วนตัวเดิมก็คือ ยี่สิบเอ็ด แบบนี้ เห็นไหม เออ เดี๋ยวทำไปเรื่อยๆจะชำนาญ เพราะฉะนั้นอันนี้ถ้าทำเป็นเศษ ทำเป็นจำนวนค้าเราได้เท่าไหร่ลูก ได้หนึ่งเศษสองส่วนยี่สิบเอ็ดค่ะ ก็ดูว่าช้อยมีตอบแบบไหนก็เลือกตอบให้ถูกต้องนะคะ ถ้าแสดงวิธีทำก็ทำให้เป็นเศษ ให้ทำให้เป็นจำ ถ้ามันเป็นเศษเกินก็ทำเป็นจำนวนค้าให้เรียบร้อยนะ ไปดูข้อต่อไป อุ้ย อ่ะ ข้อนี้ อ่า ข้อนี้ดัน ทำไมกันเลย เท่ากันเลย เห็นไหม ตัวส่วนเท่ากันเลยคือส่วนเจ็ดนะ เพราะฉะนั้นพอส่วนเจ็ดเท่ากันเราทำไมได้เลยลูก เราจับมาบวกกันได้เลย เราจับเศษมาบวกกันก็คือ ลบสามบวกกับอะไร บวกกับลบหนึ่งค่ะ ส่วนด้วยอะไรคะ ส่วนด้วยเจ็ด นั้นลบสามบวกลบหนึ่งได้ลบสี่ ลบสี่ส่วนเจ็ดเป็นเศษเกินไหม ไม่เกิน ก็ตอบได้เลย ตัดทอนได้ไหม ไม่ได้ ก็ตอบได้เลยค่ะ เรียบร้อย ดูข้อต่อไป อ่ะ มา ทีนี้การบวกไปแล้ว มาดูการลบบ้างนะ การลบหลักการเดียวกันต้องทำตัวส่วนก็คือตัวล่าง ตัวนี้ให้เท่ากัน ถูกไหม ทีนี้ อ่า มันเท่ากันแล้วลูก หนูก็จับบวกลบได้เลย ก็จับอะไรคะ หกลบสามส่วนด้วยห้าได้เลย หกลบสามเหลือเท่าไหร่ เหลือสาม ส่วนห้าค่ะ ก็ตอบได้เลยค่ะ ตัดทอนไม่ได้ ไม่เป็นเศษเกิน ก็ตอบแบบนี้ได้เลยค่ะ อ่ะ ดูข้อนี้ ข้อนี้ดอกจันเลย มีออกสอบหนึ่งข้อ สอบปลายภาคมีออกแบบเนี้ยหนึ่งข้อ นะคะ วิธีการทำ อ่ะ จำไว้ตรงนี้ลูก ตรงนี้ครูให้นักเรียนจำไว้เลย อ่ะ ตรงนี้นักเรียนดูเห็นไหมว่าเครื่องหมายลบอ่ะมันซ้อนลบ อืม เครื่องหมายลบมันซ้อนลบตรงนี้เห็นไหม นี่เห็นไหม ลบซ้อนลบจำไว้ ลบซ้อนลบจะกลายเป็นเครื่องหมายบวก จำไว้เลย เห็นไหม แต่ในความเป็นจริง มันคือการที่เรา อ่า เอาตัวตั้งเหมือนเดิม การแปลงจากเครื่องหมายลบเป็นบวก จำได้ไหมในจำนวนเต็ม เครื่องหมายลบเหมือนเดิม เปลี่ยนจากลบเป็นบวก แล้วก็ตรงข้ามตัวลบ มันก็เลยกลายเป็นห้าส่วนสิบ แต่ครูให้หนูจำว่าถ้าลบซ้อนลบมันคูณกันอยู่ มันติดกัน คือการคูณกัน ลบซ้อนลบให้กลายเป็นเครื่องหมายบวกแบบนี้เลย เห็นไหม ลบซ้อนลบก็เลยกลายเป็นบวกตรงนี้เลย โอเคไหม ก็คิดปกติ ข้อนี้ทำไมกันแล้ว ส่วนตัวล่างเท่ากันก็จับบวกกันเลย ห้าบวกห้าเป็น สิบ ส่วนด้วยตัวเดิมก็คือ สิบ ตัดทอนได้ข้อนี้ค่ะ เอา สิบ ตัดได้ สิบ หนึ่ง สิบ สิบ หนึ่ง สิบ เพราะฉะนั้นจะเหลือ หนึ่ง ส่วนหนึ่งแนว เท่ากับเศษหนึ่งส่วนหนึ่ง เศษหนึ่งส่วนหนึ่งก็คือหนึ่งนั่นเอง โอเคไหม